สถานการณ์ฝนตกน้ำท่วมทั่วประเทศยังคงน่าเป็นห่วง พายุฝนถล่มพื้นที่ภาคใต้ ภูเก็ต พังงา ชุมพร เกิดน้ำท่วมขัง
ได้แล้ว
ที่ท้อนี่ที่เดือนไหมวะ ไม่อยู่นะ
ที่ภาคอีสานแม่น้ำโขงยังคงเอ่อล้นเข้าพื้นที่จังหวัดนครพนม ส่วนที่ภาคเหนือ พิษฝนถล่มน่าน เชียงราย แม่ฮ่องสอนอย่างต่อเนื่อง ถนนหลายสายถูกตัดขาด ขณะที่เขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนที่เกินความจุ สั่งเฝ้าระวังพื้นที่ด้านล่าง ระวังน้ำไหลหลากท่วมบ้านเรือนประชาชน ส่วนที่จังหวัดเพชรบุรีระดับน้ำจากเขื่อนแก่งกระจานเอ่อล้นเข้าท่วมตัวเมืองเพชรบุรีเริ่มลดระดับลงแล้ว ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนฝนตกหนักเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง จับตา 25 จังหวัดเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลัน
สำหรับใครที่อยากจะอัปเดตข่าวแล้วไม่อยากตกข่าวนะคะ ต้องเข้ามาดูช่องนี้เลยค่ะ ฝาก subscribe ด้วยนะคะ แล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยที่ Dailynews Live_TH ค่ะ กดเดี๋ยวนี้ กดเลย กดยัง ดีมาก ขอบคุณค่ะ